ในคลิปนี้ผมได้เตรียมระเบิด ซี โฟร์ ไว้ในการแกล้งตำรวจ โดยการที่เราจะให้เพื่อนไปขโมยปูนครับ หลังจากนั้นเราจะแอบติดระเบิด ซี โฟร์ ไว้อย่างแนบเนียนที่สุด เพื่อเป็นการหลบหนีตำรวจแบบ สองร้อย ไอ คิว ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศ DONKI TOWN สำหรับใครที่อยากตามมาเล่นนะครับ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปยัง
ตำรวจมาเหรอ อ๋อ ตำรวจไปเคสอื่น มาจกเลยจกเลยจกเลย กูบินดูนะ
ได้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 
เอาเอาลายโหดๆนะฮะไม่เอาแบบว่าไม่หลุดอะยางแตกก่อนอะไรอย่างงี้ไม่เอาเด้อเพื่อนเด้อ
ไม่มีไม่มีเพื่อนของกูหลุดร้อยเพื่อน
โอเคหลุดร้อยนะโอเคหลุดร้อยสองนาทีหลุดสองนาทีหลุดมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาไวนะเนี่ยตำรวจที่
เออ มาแล้วมาแล้วเพื่อน
DONKI TOWN ตำรวจเป็นกันเองเลยเป็นงานจัดๆนะครับผมบอกเลย
แต่ชอบตีกับหมอนะครับตำรวจที่นี่
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วเพื่อน มึงมึงชวนชวนตำรวจคุยไว้ชวนตำรวจคุยไว้ชวนชวนตำรวจคุยหน่อยได้ปะ
ได้ได้ได้
มาแล้วมาแล้วชวนชวนคุยไว้เพื่อนกูแอบติดกูแอบติด
โอ้ย
กูแอบติดเลยกูติดแล้วกูติดแล้ว
ไอ้เหี้ยแก
กูติดแล้ว
อย่าโดนจับว่ะแก
เฮ้ยมาบัฟตำรวจด้วย
เฮ้ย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 เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเออ
เราไป
เอาแล้วกูแอบ
บล็อกตำรวจซะด้วย
กูกูแอบติดมันไม่รู้ตัวเพื่อน
สวยสวย
กูแอบติด อุ้ยอุ้ยมันมีคันมามันมีคันมาเพื่อนมันมีคันเฮ้ยไม่เหมือนแผนที่คุยไว้เออ
ใช่เหรอ ชิบหายกูมาผิดทางว่ะเดี๋ยวกูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อม
นี่ไงซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยได้อยู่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  ไอ้เหี้ยกูกูต้อง กูต้องติดว่ะกูต้องติดอีกคันนึงเว้ย
เออตีดีตีดีตีตีดี
ไอ้เหี้ยมันติดไม่ได้ มันรถขยับเพื่อน
พยายามพยายามมาเพื่อนได้ปะได้ปะทำได้ปะ
เออเออ ยังยังไม่ได้ตอนนี้ได้คันนึง
เอาละเอาละเอาละเตรียมนะเพื่อน
เออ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  ไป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 
โดนสองคันเลยเพื่อนโดนสองคันเลย
ได้ ได้จ้ะ
เฮ้ยต้องมีคันนึงอ่ะมันมีคันนึงมาตามกูอ่ะใช่ปะ
เออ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 ได้ได้ได้
มันไม่ตามปะ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุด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 สวยสวยสวย ตำรวจตำรวจคนนี้งงไหม
งงไม่ดีงงไม่ไก่ตาแตก
เออ มันไม่พูดอะไรเลยหรอตำรวจไม่พูดอะไรเลยเพื่อน ไอ้มันลงมาดูไอ้ที่เกิดอะไรขึ้นวะ มาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยมันแบกกูเพื่อนไอ้เหี้ยมันแบก
เอาดี
ไอ้เหี้ยระเบิดได้ไงวะ
มันระเบิดได้ไงวะ มันงงมันงงมันงง
ผมเห็นรถพี่พุ่ง
ชิบหายแล้วเพื่อน
เออมันระเบิดได้ไงยังเห็นพี่ชนบ้างหรือว่า
ใช่ใช่พี่ผมเห็นพี่ชนคือ
มันบอกว่าเห็นเห็นชน
ครับ
หมอให้หมอไป
เอ๊ะ
มันเห็นชนกันนี่ ไม่ได้ชนครับ
ไง อ่ะ
ไม่ได้ชนได้ฝีมือผมอ่ะ เฮ้ยตำรวจอีกคนมันบอกว่าแบบว่าว่าเพื่อนมันชนเว้ย
เจอดี เอาเฮียละ
เออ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 อีกคนนึงอ่ะไอ้ผมมันฟูฟูมันบอกว่าผมเห็นพี่ชนนะแล้วไอ้คนชนอ่ะ
ไม่มีนะ ไม่มีนะ
ไอ้คนระเบิดอ่ะมันบอกมันไม่ได้ชนเว้ย
มาจบละ
เอาจกเลยจกเลยจกเลย มาเห็นอยู่ปะตอนเนี้ย
ไม่ไม่รู้ว่ะ อ้าวสวัสดีครับ
ครับผม
แล้วเมื่อกี้ใครระเบิดครับเนี่ย
เออ กูต้องติดท้ายรถ
ใคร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 ระเบิดครับ โอ้โหไม่ไม่ไหวจริงนะครับคนเนี้ยผบอ่ะไม่ไหวกับผมนะ
กูติดได้เปล่าวะ กูติดได้หรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้อ่ะกูไม่รู้อ่ะ
ลอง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 
ครับผม
คุณตำรวจครับผมมีคำถามครับ
ขอกำลังเสริมครับขอกำลังเสริม
yellow
เย็ดโลเฉย
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ไปละ
ไอ้ที่กูไม่รู้ว่าติดได้หรือเปล่านะกูลองติดท้ายรถดูอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหินมาเยอะ
โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยบอกว่าขอขอซ่อมแล้วมึงก็รีบติดนะรีบติดนะอีกคันนึงอะ
เออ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 โอเคปะ
ขอซ่อมเลยครับอย่างนี้ขอซ่อมเลยขอของกล่องหนะครับผมไม่มีกล่องเลยขอขอขอกล่องนะครับโอ้ยอันนี้ใช่แป๊บนึงนะ
กล่องเลย
กูติดกูติดละกูติดละ
จริงครับ
ใช่ใช่คนที่ระเบิดหรือเปล่าครับอันนี้
กูติดกูติดกูติดสวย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 กูติดกูติดกูติดแล้วกูติดแล้วเพื่อนกูติดแล้ว
อ๋อ อันนี้ไม่ไหวจริงนะครับเนี่ยโอ้โหดูโดนเหลี่ยมผมไป อย่าอย่าให้มีมีอีกรอบนะครับผม
ห่างกัน
ถุงฟรีครับถุงฟรีแค่นั้นแหละขออนุญาตเตะไม่ขออนุญาตใส่งอนมาแล้วกันนะ
ล่าสุดไปใส่งอนตำรวจแล้วไปเพื่อน let's go let's go พร้อมนะพร้อมปูนพร้อมก่อแล้วสุดหล่อพร้อมยัง
นี่ อยาก ถ้าถ้าอยากเอาคืนถ้าอยากคืนก็จับไม่ได้ครับ
มาเหินระเบิดใช่ปะ
เออระเบิดระเบิด
มามามาดูดิดูดิได้ปะ อุ้ยเวียนหัววะกูลายตาวะต้องบินมุมสูงวะนะครับไอ้โคนขับไปแล้วไอ้โคนขับไปตำรวจตามหนึ่งคันนะครับ
เยี่ย
เพื่อนกูไม่แน่ใจว่ะเพื่อนแล้วแบบ
เฮ้ย
สมมติว่าไอ้ไอ้คันหน้าเนี่ยมันระเบิดแล้วอีกคันมันไม่ระเบิดเงี้ย
เออไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
เอ้ยอีกคันมันก็ระเบิดอะไรเงี้ย
เฮ้ยตำรวจมันไม่ตามตามมาตามตามมาแล้วมันมาคันเดียวเองนะเพื่อน
เฮ้ยอีกคันกูติดไปแล้ววิสองคันเพื่อน เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยกูพร้อมกดกูพร้อมกด
อุ้ย กดยัง
ยังยังยัง <laughs> ตายมันอะ
อุ้ยอุ้ย กูตาย กูลืมรัดเข็มขัด แล้วมึงไม่กดระเบิดนะเพื่อน
คือมึงต้องเหินให้ระเบิดดิ
ครับ มันบอกมาทำไมไม่รัดเข็มขัด
มาครับอันนี้จะหลังจากที่ติดคุกไปนะครับ
ฮะ
หลังจากที่ติดคุกไปนะครับเดี๋ยวจะมาลองเทคสองกันดูเทคสามอันนี้รอบที่สามครับผมรอบแรกประสบความสำเร็จในการแกล้งเดี๋ยวรอบนี้จะประสบความสำเร็จหรือว่าลุล่วงไอ้ทุยไม่ใช่หรือว่าจะไม่ได้นะครับผมคนจกเลยเพื่อน
อะไรอ่ะ ซ่อมรถกูหน่อยดิ
ซ่อมอีกเหรอมึงชนอะไรมา
เหมือนหลอดมันจะใกล้หมดปะวะหลอดมันไม่เต็มอ่ะ
กูซ่อมเรียบร้อยครับ
ไม่เต็มเหมือนมึงเลยเพื่อน
ถ้ากูไม่เต็มมึงก็ซีบอเต็มอ่ะเพื่อนเอ้ย อุ้ยมาแล้ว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 เพื่อนมาแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
เอายังกลัวเลยนะ
เออเออเออเอาเลยเอาเลย
ไม่มาติดซีโฟยังที่รถอ่ะ
ยังยังยังอย่าอย่าพึ่ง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 ลงก่อนชวนตำรวจคุยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยังยังยังเกือบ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 
สวัสดีครับคุณตำรวจ อะไรชื่ออะไรครับเนี่ย
กูติดแล้วกูติดแล้ว กูติดแล้วเพื่อน
โอ้น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นสมตุ๊ดนะครับผม
ส้มตุ๊ดเฉยเพื่อนเพื่อนชวนชวนชวนคุยอีกนิดนึงนิดนึงอีกอีกนิดนึงเออเออเออกำลังเลงกำลังเลงกำลังเลงมันขยับ
ด้านล่างเพื่อนด้านล่าง ด้านล่างด้านล่างอ่ะ คุณตำรวจมีกล่องซ่อมไหมครับอ่าเลขเลขไม่บอกอ่ะไปซ่อมให้ผมดีกว่างั้นอ่ะ
มันรู้ป่าวะไอ้เหี้ยมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้เพื่อนมันไม่รู้มันไม่รู้
ผม มึงมึงติดแล้วใช่ปะ
เออกูติดดังแปะเลยไอ้เหี้ย
กว่างั้นอ่ะ ได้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 
ไปเลยไปเลยไปเลย สมศักดิ์จงจอหอสวยเหินยาวเหินยาวเออคุมรถได้ดีสวยโอเคตำรวจก็ดีไม่แพ้กัน อุ้ยอุ้ยเกือบโดนยางหนึ่งแล้วน่ะ
แล้วนี่จะไปเล่นเหินไหนอ่ะ
เหินเหินเหินระเบิดเหินระเบิดเพื่อนเหินระเบิดเหินระเบิด
เชี่ยเหินระเบิดไปทางไหนวะแป๊บนึงนะ
ตรงตรงตรงไปตรงไป
อุ๊ยรถรถเลี้ยวยากจัดแป๊บนึงนะเตือนเพื่อนนี่นี่นี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออนั่นแหละแล้วก็ลงท่อไปเลยสวยสวยกูติดไว้แล้วสองคันสองคันเพื่อน
ได้ <laughs>
<laughs> กำลังไล่กำลังไล่สวย คุมรถได้ดีเพื่อนเอาละครับถึงจุดไคลแม็กซ์ตอนเนี้ยอุ้ยชิบหาย
อุ้ยรถตำรวจคนแรงเพื่อน อุ้ยอุ้ย
เอายางแตกเหรอ
ยางแตกชิบหาย
ได้ปะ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 
ได้อยู่ได้อยู่แป๊บนึงเดี๋ยวกูเอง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 
ไอ้เหี้ยไอ้คนไอ้เหี้ยให้มันใกล้ๆถังดิให้มันใกล้ๆถังให้มันใกล้ๆถัง
ชิบหายรถกูตก เอ้า ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอคุณตำรวจขออนุญาตเลยนะขออนุญาตเลยนะแป๊บนึงนะขออนุญาตเลยแป๊บนึงขออนุญาตนะครับ
โคตรเหี้ยมุมเมื่อกี้คือเหี้ยโอ้ยเยี่ยวสิ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
มึงเยี่ยวใส่ตำรวจเลยเหรอ
รออะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูเป็นหมอแป๊บเดี๋ยวกูเป็นหมอ
อุ๊ยชิบหายตำรวจมา
กูเป็นหมอกูเป็นหมออะไรวะ
เหมือนตำรวจมาเหมือนตำรวจมาเหมือนตำรวจมา
อะไรอ่ะ กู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 
เอามึงเหรอ
กู กูนี่กู
อ๋ออ๋ออ๋อเอาหมอครับหมอ ฮัลโหลครับคุณหมอ
อ๋อสวัสดีครับ
เออเขาเขาเป็นอะไรตายไม่รู้ครับ
แป๊บแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตรับเคสแป๊บนึงนะ
เสียงจะหลอกไปไหนอะ
แป๊บแป๊บนึงนะครับขอรับเคสแป๊บนึงคนอ่าคุณอย่าเพิ่งกรุณาคุยกับผมได้ไหม
เอาได้ครับได้ได้ได้อุ้ยหมอมาหมอจริงมา
เฮ้ยหมอหมอตัวจริงมาหมอครับอ่าพอดีว่าเหมือนมีคนได้รับบาดเจ็บครับคุณหมอ
ใช่ครับใช่
โอ้ยสวัสดีครับ
อ่าครับฟู
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
มีมีคนเข้าชนถังระเบิดตายครับท่าน
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรดีครับ
เขาเรียกว่าโง่ครับท่าน
<laughs>
โอ้ยโทษทีครับต้องสุภาพสุภาพหน่อยครับ
โอ้ย อ๋อขอโทษครับท่าน
อืมเขาเรียกว่าไม่มีสมองครับ
โอ้โหอันนี้อ๋อสุภาพครับท่าน
<laughs> สุภาพไปครับ
อันนี้ก็สุภาพเหมือนกันครับ แรงกว่ากูอีกไม่มีสมองอะ
ในรถอีกคนหนึ่งอะ
กูอยู่ห่างมากเลยคุณระเบิดได้ยังไง ใส่แก๊สจะรั่ว
อาจจะใช่นะ ในรถคันไหนครับอ๋อคันนี้เหรอ
ไปแล้วจ้า
น่าจะแก๊สรั่วพี่อยู่ไกลมากเลยแก๊สน่าจะรั่วแล้วโดนท่อแล้วระเบิดตั้งแต่ในปั๊มแล้ว
ระเบิดสองอีกแล้ว
เอ้ย
<laughs>
เอ้ยฉากคุ้น
ตรงไปเลี้ยวขวา
รถรถเลี้ยวดีจัดอ่ะ
ใช่ป่ะ อาร์ แปด โคตรดีอะต่างวะกับ จี ที บี อะเอาโอ้
โอ้ย
พวกไม่ได้อยู่ที่รถก็อยู่ที่คนขับ
ไว้รถมันดีกันดูดิ
เอาเอาเอาอีกแล้วอีกแล้ว กูอยู่นี่คนครับเอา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 
รถมันดีเกิน รถมันดีเกินรถมันดีเกินเพื่อน
ไม่คือมึงไหวไหมเนี่ย
รถมันดีเกินใจเย็น
ถ้าถ้าไม่มีกูช่วยกูว่ามึงไม่ไม่รอดอ่ะชนแม่งทุกโค้งอ่ะ เนี่ยขึ้นมาเอาโอ้โหเอาสองล้อขึ้นนี่ก็ความสามารถพิเศษนะครับขับรถชนทุกเสานี่โอ้โหเสาไฟนี่ยังล้มอีกโอ้โหคนเนี่ย
เอ้ย เอาแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูจะติดแม่งทุกคันเลยนะแต่นี้กูว่าแอดแอดแอดมินน่าจะแบบว่ารู้แล้วแหละว่าตำรวจอะถ้ามึงเอาตัวตัวเดิมไปอะมันรู้แน่
เดี๋ยว รออะไรอ่ะอันนี้เราตัวผู้หญิงมา
อืม
ผู้หญิงใสๆไม่มีอะไรหรอก
ใช่ไหนลองทำเสียงผู้หญิงหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆสวัสดีค่ะโอ๊ยอะ แม่มึงนะ
เขาเรียกว่า
แล้วเป็นฝูรอไปฮะ
หมีควายไง
มึงดึงกูดิ มันก็ไม่มีขึ้นบอกนะว่ากูขโมยปูนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตำรวจมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอาไงอะไอ้เหี้ยชิบหาย
ชุบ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 ด่วนเร็ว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 
ไอ้เหี้ยกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ชุบดิชุบ
ชุบแล้ว
เออ
ขยับได้ปะสวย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 ได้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 
มันมันขยับ มันเดินไม่ได้ว่ะ คุณคุณตำรวจคะ
ครับ
หนูหนูหนูไปไหนไม่ได้อะค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เอ่อมามาอุ้มหนูหน่อยได้ไหม
สักครู่นะครับ
ขยับไปไหนไม่ได้เลยอะค่ะคุณตำรวจ
เดี๋ยวก็ตาแหลอะเดี๋ยวกู
เย้เลย
ให้ตำรวจ นะครับ
เดี๋ยวกูแปะนะเดี๋ยวกูแปะนะ
มันมันมันค้างอะค่ะคุณคุณตำรวจบักเลย
ใช่เหรอ
เออ
<laughs> กูมัน เอ็น ซี โฟร์ ติด
เฮ้ยตัวบักเพื่อนตัวกูบัก
โอ้ยเหี้ย ดูเหมือนว่าจังหวะนี้นะครับไอคอนจะเกมบั๊กเลยก็ต้องออกเข้าใหม่ฮะ
กวาดอ่านแล้วนะกวาดแล้วนะ
เออเอออะไรอะไร
โอเคโอเค พร้อมพร้อมหรือยังคะ อื้อหือเสียงหวานเชียวนะ
กูติดกูติดดังแปรเลยเหี้ย เพื่อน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 กูติดดังแปรเลย
<laughs>
ไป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 มุมสวยๆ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 นะเคลียร์ปะ
เออได้ได้ได้เดี๋ยวกูอ้อมก่อนกูทำเป็นอ้อมก่อน
อ้อมก่อนอ้อมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนานไปเฮ้ยมันจะมันจะไวไป นี่อุ๊ย
อ้อมอ้อมอ้อม
อุ๊ย
อย่าอย่าโดนยิงเลี้ยวซ้าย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 หน้านี้เลย
ได้ได้ได้ เออเออ
โอเคโอเคโอเค มันก็อ้อมไกลโพดเพื่อน โอเคซ้ายอีก ยางแตกวะ
ไม่แตกไม่แตก
ไม่เอาปริมคุงโอเวอร์นะแบบโอเวอร์จริงๆนะ
ได้ได้กูเอง
ไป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 ได้ปะได้ปะได้ปะ
กูเอง
มันต้องเหินตามมันต้องเหินตามไอ้คนกูรู้มึงทำได้เออมึงทำได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยติดคันนึงติดคันนึงติดคันนึงเอาใหม่เอาใหม่วนวนวนไปวนไปมันติดคันนึงมันติดคันนึงมันต้องให้แบบลอยสองวนใหม่วนใหม่วนใหม่
เอาดิเอาดิ โอเคโอเคโอเค
วนใหม่วนใหม่วนใหม่
อุ๊ย อุ๊ยไม่โดนไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน
สวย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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายสวยตรงตรงตรงสุดตีนสุดตีนสุดตีนเพื่อน สวยจุกหลบไป เลี้ยวซ้ายหน้านี้สวยรู้มึงทำได้เว้ยคน แล้วก็ สวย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 
อุ๊ยอุ๊ย
ใจเย็นใจเย็นคนใจเย็นคนคนคน
รถพัง <laughs>
พังเหรอ
เออรถพัง
เอาดีเหินได้ปะเหินเหินเหินขอขอให้ขึ้นขอให้ขึ้นขอให้ขึ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่าได้น่าได้อยู่
ขอให้ขึ้นขอให้ขึ้น
น่าได้อยู่น่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเคโอเคได้นะได้นะโอเคโอเคสวยสวยขอให้ขึ้นขอให้ขึ้นพอ ขอให้ขึ้นพอ
อุ้ย ชิบหายเลยวะ รถกูพัง
เย้ย ขอซ่อมได้ปะขอซ่อมได้ไหมขอขอขอเทคหนึ่งได้ไหมคะคุณตำรวจ
หนูหนูหนูขอซ่อมได้ไหมคะคุณตำรวจ
ครับผม
ขอขอซ่อมได้ไหมขออีกเทคนึงได้ไหม
อ๋อได้ครับซ่อมเลยครับซ่อมเลย
ไอ้คนมึงขับดีๆดิวะมึงขับ อาร์ แปด อะไรพังวะกูถามจริง
เหี้ยรถแม่งบางเพื่อน
เอ้ยแล้วมึงเหินอะไรเนี่ยเฮ้ยคือมึงลูกศิษย์ไม้โทราชาเหินนะเว้ยมึงจะเป็นแบบนี้ไม่ได้
โอเคโอเคโอเคกูขอไปขอไป
เออ มึงจะตรงตรงไปหาแม่มึงมึงก็ออกก่อนสิ
ก็นี่ไงก็ออกตรงนี้ไงน่ะ
อ๋อมึงจะไปออกบนไฮเวย์ใช่ปะ
เออ
โอเคสวยอืมนั่นไงมันขับยากเพื่อนมันขับยากมันขับยาก
อุ้ย ชิบหายรถจะพังอีกแล้ว
เอาดี
<laughs>
ไฮเวย์เลยเลี้ยวซ้ายสวย สวย
รถจะพัง
สวยสวยรอรอรอตำรวจแป๊บรอตำรวจแป๊บจอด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 รอตำรวจรอตำรวจรอตำรวจรอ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  ออมล่างหนึ่งหน้าหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งขับตรงเลยขับตรงเลย
รถจะพัง
เดี๋ยวไปโอเวอร์นะโอเวอร์นะ
รถจะพัง
รถตำรวจอ่ะจะพังไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออเออเออ ควันขึ้นคันหนึ่งเลยไอ้เหี้ย อันนี้ขอให้ได้ขอให้โดน ใจเย็นๆไปเพื่อน love ใจเย็นๆใจเย็นๆ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ใจเย็นๆเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วครับจังหวะนี้จังหวะที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตผม
อื้
มาแล้วมาแล้วตำรวจเหินได้ตำรวจเหินได้ตำรวจเหินได้
อ
เอานะ
อะไร
เออเท่ปะเท่ปะ
ไม่เท่เลยไอ้เหี้ยไม่มีความเท่เลยเพื่อนเอ้ย
ไม่เท่เลยเหรอ
เออไม่เท่เลย
<chuckles>
รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน รู้จักยังสัตว์กูไหมโทร